สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะครับพี่น้องวันนี้อยู่ออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมพี่น้องครับวันนี้เนาะ
มาเฮ็ดหยัง
มาชม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดกับแพรวพราว
<laughs> มาชมไลฟ์สดนะคะ
ครับผมเลยมีโอกาสได้มาจัด
เขาจะมาจัดฉากล่ออันพยาบาลกับแพรวพราว
ครับผม
นี่ลุยสั่งให้ไปเก็บดอกไม้อันนี้มา
ฉากไลฟ์สด
ดอกคูณดอกคูณพี่น้อง
ดอกค่ำครับดอกค่ำดอกคูณ
<laughs> ดอกคูณดอกคูณสีเหลืองแบบงามไปเก็บควายบันไดกระโลนทิม <laughs> นี่ลุยบอกให้ไป
โอ้มันบานแล้วเนาะ
ได้รับงานมอบหมายงานนะไปจัดฉากจัดฉากให้มันสวยงามได้พี่น้อง
จัดฉาก มันสมกับไอเดือนนี้เนาะ
เมียนเมียนค่ะ
เดือนเมษาเดือนร้อนเดือนของดอกคูณนะฮะ
ไปพี่น้อง
เขาจะว่าท้ายรูปก็ดอกคูณนี่งามมาเหรอ ผู้ใดท้ายรูปดอกคูณงามมากเลยดอกคูณงามกว่ารถ ไปหนองไปไหม
ปิดปากให้ยังย่ามหัว
ห่วยคิดเท่ากันแล้วเนาะ
เห็นเขียววอ
อุ้ย
มาขวาได้พวกหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนะจ๊ะวันนี้แต่งตัวสวยมากจ้ะ คนไปปีนเอาทั้งกันกำแพงหนาบ้านแพ้วๆได้บ้าง
เรามันขู่นะ
เป็นอย่างคือได้ปีนไม่ว่าผัวปีนบ่ได้เพราะว่าผัวผู้ใหญ่
เฮ้ยบอกสัตว์นี่พูดไม่เพอเลยนะ
บ่บานเนาะ
นั่นเด้ พูดเหมือนมันบาน
พูดไม่เพอเลยเฮ้ย
โอ๊ย
ไปรถเราไปแต่งเนียนหนึ่ง
ผู้ชายป่ะนี่
โอ้ยหน่ายังโสดอยู่
เอียว่าหันเห็นอันป้าโตก็โตก็โตไปอุ้ยผู้ชายอาบน้ำก็เลยมา นี่นะคะ อุปกรณ์ตกแต่งเรานะคะ
จ้ะไปครับ
ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องจากแบบว่านั่นละฉากอยู่ฉากเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดออกมาได้สวยงามขนาดไหนรอชมนะจ๊ะ งามบ่งามอย่าว่ากันเด้อ
ต้องเป็นปีนำไปอย่างให้ดี งามของงามจะว่ากันเด้อ
สวยไม่สวย ภาพไว้นั่นล่ะ เรียน
ญาติว่าเพิ่นก็เลยว่างามงามอย่าว่ากันเด้อ แต่ปีนเราก็เกือบตกว่าหั่น แต่ปีนเรายุ่นหน้าบ้านแม่บ้านเกือบตกครับพี่น้อง
เช็ดเช็ด
โอ้โห
เอาเสียงนี่ใส่บาท เสียงมันทั่ว
เริ่มสวยแล้วเอาเรื่องไหนสวย
เนี่ย เนี่ย ก็มีว่ามีอะไร
เสียง
โอ้ยนะ
นี่เดี๋ยวตรงนี้ไว้เข้ากลางไว้ สวย นี่หรอ
จ้ะ
ได้ไหม
ไม่
อ้าวจอเข้ามาเดี๋ยวนี้มา โอ้ยสูงเนาะ
ซื้อหน่อยดิ
ไม่ใช่ว่า
ไปแบบว่า
ไปยังไงเหรอ เป็นนี่ยังไงตาย
ภาพข้างบนเลยเหรอ
ฮะ
ก็จะเอาอย่าง
เรายังมัน
มันมีแนวมันอยู่หรอ
เอาผ้าไป
ซุปไก่เหรอ
ภาพไปซื้อ
แต่ซุปไก่มาใส่ก็ดี
ได้ โอ้จะเสียซื้อของแพงได้หรอ
คือซุปไก่เนาะ ซุปไก่ชนเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดึงลูกไว้นะครับคุณ
โอ้ยบอกเลย
โอ้โหมันอ่อนมากเลยซื้อมันตกอยู่แล้ว
เย็นอย่างนี้โอ้เดี๋ยวโทรศัพท์
เอาเฮ้ย ไหลนี่เอ้า
ดึงขึ้นไป
บอกพ่อได้
ดึงขึ้นไปเลย จ้ะ
พ่อเหรอโอ้ย
ล้มเหรอ
พอแล้ว
พ่อเลย
โอ้
ไอ้โอ้เป็นเส้นข้าวไปตัวเลยตัวนี้
เออ ไม่จริงเหรอ
ก็มันเส้นข้าวเหรอ อ๋อชิบหายแล้ว
เพื่อนดิ เพื่อนดิเพื่อนดิเพื่อนดิยิ้มเพื่อนดิ อ้าว เรียบร้อยลงมาแล้วเนี่ย ข้างหลังไม่มีไปนะ
เออว่ามีอะไรไม่มีอะไร
มันหนักได้ก่อนมันหนักได้ก่อนยกเนี่ย
มาอยู่มาอยู่
ฮะ
มาอยู่
เดี๋ยวเราไปหา
เอาไป
แนวหลังก่อน
ตัวจะที่เรา เปิดเราดิ
เฮีย
โอ้ดู
มันยากบอลหนา
ยาก
เจ็บมาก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 ตรงนี้เลยครับเนี่ยที่เส้นเลย
ครับตัวได้ป่ะ
ที่มาอยู่
ฮะคอยที่ไว้นี่นะ
มาอยู่
แล้ว ดีไปละดีไปละ
เที่ยวหรอบอก
ดีไม่เห็นแล้ว กำลังติด
ไม่รู้ค่ะ
แม่นเหี่ยอีกแล้ว
โอ๊ยมันไม่อยู่หรอกมันต้องหาไงไม่เลย จะเสร็จหรือยังคะเขาจะไลฟ์แล้วนะคะ <laughs> สวยป่ะพี่น้อง จัดได้แค่นี้แหละค่ะ ไม่เป็นนักออกแบบเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่างานกับตีชมได้นะคะ เทปแบบเร่งด่วน <laughs> ทำแบบเร่งด่วนนะคะ มาจะมาส่งนี่ลุยจะซื้อนี่ลุยก็ได้บอกให้มาตกแต่งให้ เอาพี่ไปหานะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผ่าจะตก
ฮะ
เออเลิศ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  เลิศแล้วค่ะ เอาไปเอาไฟมากวาดตัวนี้ออกเนาะ
หลายสายเลยตัว นี่กินกู
เลิศมากจ้า
เวน กูไม่จ่อเบิ่งมาได้เว้ย
หมอเฮ็ดเป็นกาวสองหนาพิงไว้แหม่เฮ้ย
มัน
ตัดหนวด
ไม่อยู่มันอยู่เลย
ไปนั่งตัดอยู่ขางกู
ในเรื่องเสีย
เป็ดเป็ดละเป็ดละเป็ดละ
หนวดเลย
เป็ดออกมาติดไว้นี่หรือเปล่า
โอเค
สวยงามแล้วจ้ะเอาติดไว้ก้นนั้นมันอ่ะนะเฮ็ดคือกาวสองหนานี่
สื่อ สื่อ
มันตั้ง
ไม่หอนใช่ไหมครับ
เออเอามันตั้งไว้ไม่ต้องมาเดือนไม่ใส่
สื่อ
โอ้มาตรฐานแต่ว่าคนเรียนไหม
<laughs>
เนาะตายที่
เนี่ย
ยังห้องมาเดี๋ยวดิโอ้ค่ะค่ะ
แม่น
เวน
<laughs>
ว่าด้านนี้มัน
สื่อ
ไฟ
เปิดสามตัว
ไฟเช็คเสียงเช็ค sound เสียงนะคะพี่น้อง
สื่อ สื่อ สื่อ
ทุกคนร่วมแรงร่วมใจนะคะ
สื่อสื่อ สื่อ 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 เออบ่หอน
ได้โอ้เก่งแต่ว่าหมอนี่
ไปโคตรเพื่อโตได้ตอนนี้
สื่อสื่อ
มีไหมในตัว
สี่
ได้อีกตัวหนึ่ง
ถ้าไม่สวยขออภัยด้วยนะคะเฮ็ดแบบเร่งด่วนพี่น้อง
น้ำเดียว ได้
แบบเร่งด่วนอีหลีแบบเร่งด่วนอีหลี ให้มันอยู่ในเฮ้ยมันมาอยู่ได้นั่น
อยู่แล้ว
ติดอีกติดอีกทับอีกทั้งดูมา
นี่เป็นเลย
อยู่แล้ว
พอเอากาวมาใส่หม่องนี้อีกแม่นี่
เจอนี่
ไอ้เดี๋ยวจะไป
เอากาวมาใส่อีกมันมาอยู่มันจะหลุดด้วยเขาได้น่ะ
เออ
ตัวไหนหอน ตัวไหนหอน ตัวไหนหอน
นั่นรู้แล้วนะคะ
ตัวนี้
แม่เก็บกับบ่มีพี่น้องเอ้ย
มันหอนอะไร
เออตีได้หลายสั่นเอาแม่เฮ้ยเอออย่างนั้นล่ะค่ะ
ตัวเป็นไหม
อืมอย่างนั้นอย่างนี้เธอเป็นคนถ่ายแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวมารอชมตอนเสร็จอีกที
พี่บ่าวมาตรวจงานพี่น้องพี่บ่าวมาตรวจงานแล้ว พี่บ่าวมาตรวจงานแล้วครับ
อันนี้มันพับไม่ได้เหรออันตัวเนี้ย
เอาสุดยอดเวียนเลย
อัน
เห็นแบบอย่างด่วน
มือนี่มือไม่อยากอยู่มือ
อะไรครับ
บ่มีค่ะ
โอ
โอ้มี
้
จะไปใส่
วางไหนแล้วมีงานอย่างไรซอยเนาะ
กสิส่วนนาง
ฮะสดฮะ
ส่วนนางเล่นเป็นหมู
โอ้ได้ครับได้ไม่ยากครับพี่บ้าน
อันนี้กวนนะคะน้องจะอยู่บ่ติด
อันนั้นอันนี้ฮุบอะไรมาต่าง
จะสิบ่
ผมได้ครับแต่ว่ามันหมุนยากเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
ที่
เจียคนจัดฉาก
เอาอย่างเดียว
แบบเร่งด่วน
มุมนี้ก็เห็นว่ามุม
ฉากอย่างสวยนะอย่างสวยอยู่นะเนาะ
บ่มัน เนี่ย
ปวดบ่วะ จะเราของบ่ปวดไม่อยู่ติดอยู่
มันใส่กาว
เออยังไม่โกรธเลยมั้ง
ใช้เวลานี้ด้วย
โอ้ยบ่ต้องดอก
บ่ออกครับ
สตูครับสตูมีอะไรสดครับพี่น้อง
บ้านได้ติ
มันอีกข้างก่อนเดี๋ยวนะข้างก่อน
ยางถาวร
สวยแล้วค่ะสวยแล้วไป
ครับ
สวยมาก สวยมากที่ผู้เห็นสวยมากเอาซ้อมก่อนพี่บ้าน
เอาคือเห็นเบิด นี่อันนี้ตัวนี้
งานครับ งานครับ
อุ้ยนี่เลยโอ้ยลุยใส่ผมใหม่ดิ
ข้างทางมันมีอย่างไรบ่นี่มองฟังนี่มองมาครับมีอ่างบ่เบิดหรือบ่อ่าง
อ่าไม่เห็น
มันก็เป็นจงโปงหมดคือเป็นหูจงโปงไปหมด
มันบ่มี แต่ถ้าออกไปพูดมันจะดี ว่าไม่ใช่ขนาดนี้เนาะ
เออซื้อมาสองอันพอดีเนาะ
หมายถึงว่าเป็นอย่างบ้าง
มันมีตุ๊กตาตัวนี้ไงวะพี่ว่า
แม่มีอยู่
มีว่าค่ะ
ตั้งกลื้อแผ่นเนาะ
เออเอาตุ๊กตามาใส่จะได้เป็นยังไงพี่เนาะ
จอมอนิเตอร์นะฮะ
มันหวานจริง
อย่าลืมกดสีให้ด้วยตุ้ย อย่าลืมกดสีให้ด้วยมือนี่
รอแล้วรอ
แบบเมื่อนั้นน่ะเฮ็ดสีไปว่า
หัวยังจอย
สีนั่นล่ะเมื่อนั้นล่ะ
สวยแล้ว
กล้องฟูจิกล้องเฮ็ดสีสวยกว่าหมูไงมึง
ไปดูนี่ดูดูนี่ดูไป โอ้รู้สึกผมไหม โอ
เนี่ยก็ได้ค่ะได้เลยวัน
้
ตลกว่ะ
เสียต้อมพี่น้องเสียต้อม
นี่ครับนี่ครับ
โอ้หำโอ้
ของแท้นี่มันที่ว่าของปลอมก็สิว่าญาติได้นี่
อันนี้ใส่ยังใส่ป่ะนี่ ของแท้ป่ะนี่
ไม่เนี่ย
ของแท้ป่ะ
เพื่อนเพื่อนมันปวดออกมา
โอ้ของแท้เลยนี่
ปวดออกมา
โอ้โหเนี่ย
เพื่อนปวดมา
อุ้ยหน่อยฟังไงตัวนี้
เอาไว้ค่ะ
นี่
เอาผมลงไป
บนเนียงเลยจ้าเนี่ยเลย
นั่งได้แล้วเธอนั่นเอาไล่ดอกเธอโลดถึงนั่งใส่คือว่าสั่น ขาวมวยรวย
แพรวๆจ้า
นั่งใส่คือว่าสั่น
แต่ว่าเดี๋ยวเราสวยแล้วเดี๋ยวไม่รับเป็นสักว่า
บอเด้อ
อ๋อก็จะได้ตกนะ
เอา ดูอะไรแต่ เมื่อไหร่มูเลยรับบท
เอานึกว่าเรามี
ไม่ เว้ย
แต่งกำลังแล้ว
ผลตายยังไม่เท่นแก้มดิ
ถือข้าสาดน้ำดิ
แค่นี้พอเราที่เรียกปากเรียกเราอยู่นี่
ฮะ
ไหนเรียกปากให้ไหนเอาให้
เอาไปเลย
บอกค่าตัวได้มั้ย
งานเท่าไหร่แล้วเนาะ
นี่ลุยบาบกวด
ไม่กวดนะก็มันก็จะได้เห็นไง
ที่แรกว่าจะกวดอ่ะมันจะติดอันติดนักร้อง
ไม่กวดดอก ไม่กวดดอกมันจังไงเป็นจะถ่ายกันเป็นใช่ไหมล่ะ
โอ๊ยหามันเลื่อนลงตอนนั้นเลย
อันนี้ซื้อมาบิดเอาได้เนี่ยซื้อไม่
เออสามมัน
หามันไหลลง
แท้
สามมัน
อ้วนมาก
โอ้ เสียดม
เนี่ยเดี๋ยวเวลาหากินแล้วได้บัดนี้เดี๋ยวก็มาแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยผมกันใส่
นี่ต้องเฮิรนว่าเสียต้อม
ปักที่ไหนปักที่ไหน ปักที่ไหนนี่
เสียต้อมหำตรง
ร้านตะของเงี้ยเขาจนเนาะ
ตรงของเรียไปน้องโอ้ยไม่ธรรมดาธรรมดา
ใส่ปักที่ไหนวะ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
มันจะเล่นยังไง
ทีมงานครับทีมงานทีมงานทีมงาน สาวๆน้องๆครับ
โอ้ยแม่เขาด่ามา
โอ้ยอย่างหนึ่งวะ
กูบ่ได้เก็บเม็ดดอกยันรถอยู่
เจียาวไปเบิ่งฉากพี่น้องเจียาวไปเบิ่งฉาก ทีมงานครับทีมงานทีมงาน
ตำรวจ
หมอแค้นกับมีบ่นี่
หมอแคนก็มีคำไง
เจ๋ว
เสียต้อมหำตรง โอ้ยเสียต้อมหำตรงละ ไม่เสียต่ำเลย ปากปิ้งก็เยอะเสียต้อมหำตรง่
แต ตัวซ้ำ
โอ้พอแล้ว
มีบ้านครับ
ฉากฉาก
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเหรอพี่น้อง จะเริ่มแล้วพี่น้องจะเริ่มแล้ว
โอเคครับผม
ไปชมฉากไปชมฉาก
งานจะเริ่มแล้วครับงานจะเริ่มแล้ว
สวยแล้วนะคะเป็นงานอัน
ไลฟ์สด
เทศกาล สงกรานต์
<laughs> โอเค
มึงตลกโอ้ยยังอย่างอื่นนี่คนสวย
โอ๊ย
ถือผู้ใส่ปลาแป้งมา
คิวโอ้ยังกับคนตา
มันตาเจิด
ถือสาดน้ำคนตาก็เลยหลุดกระจายกระจุยกระจุยกระจาย
เดี๋ยวไปก็สวยแต่เจ้าของสวยก็สีงามเนาะ เอาเดี๋ยวอ่ะ ค่าจ้างคิดว่าแพงน่าจะ500
โอ้ย
ตอนขึ้น
ใส่ข้าวเดียวได้บัตรบอลเศร้าค่ะคุณบอก
อ้าวพี่น้อง สวยแล้วนะคะสีเหลืองแล้วพี่น้องวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาจัดฉากที่สวยให้อันทีมไลฟ์สดฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้องามหรือว่างามกับตีชมได้เด้อเพจแบบเบ่งด่วนฟึบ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 เลย สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไปกดติดตามทางโอ๊ดเยาแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซึ่งนี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ